เอาพี่น้องได้ละได้ละได้ละ โอ้โอ้โอ้สู้กันครับพี่น้องสู้กันครับ เอาเอา ช่วยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย เดี๋ยวถ่ายไปดูได้พี่น้องถ่ายไปดูได้เนาะไม่เป็นไรเอา ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้โหพี่น้องโอ้โหครับ เอาเอาสู้กับปลาพี่น้องสู้แล้วสู้แล้วสู้แล้ว โอ้โหครับผม ตัวเบอเริ่มเลยครับทีนี้ โอ้ได้แล้วครับปลาบึกครับผมปลาบึกครับตัวใหญ่เลยครับผมพี่น้อง โชคดีพี่น้องตัวนี้เจอครับเอาเอาเอา โอ้โดนแหด้วยครับระวังครับระวังหลุดครับ โอ้โหครับปลาบึกครับพี่น้องหมานจริงๆครับน่าจะประมาณ สองถึงสามกิโลครับ โอ้ เร็ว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  โอ้โหครับเนี่ยตัวช่วยครับตัวช่วยครับผม โอ้ ต้องมีตัวช่วยครับ โอ้โหครับพี่น้องหมานจริงๆครับติด ติดแหอีก อ่ะมาด้วยกันครับผม
ไม่ต้องปลดนะครับตัดอย่างเดียว
มัดอย่างเดียวเลยเนาะพี่น้อง กลัวหลุดครับผม โอ้หมานแท้เนาะ เนี่ย น่าจะมืออาชีพครับ โอ้โหกิโลพี่ประมาณสี่โลเนาะ สี่กว่าครับโอ้โหครับพี่น้องเนี่ยหมานแท้หมานแท้ โอ้
เฮ้ยกัน เอามีดหน่อย มีดมีด ไอ้จื้อ ใจร้าย
นี่ครับผมเนาะ ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ ขออนุญาตครับเนาะ อ๋อเป็นไรหรอก
ลาบอลเวียนลาบอล
โอ้โหโดนอะไรโดนโดนท้ายป่ะ
โดนหางกระโดดปากกระโดดที่สำคัญ
โอ้โหเนี่ย
โดนเข้าปากหางหาง
หมดสิทธิ์เลยพี่น้อง
ปลาบึกเหยียดตั้งเข้าปากด้วย
โอ้เลยอยู่เลยเนาะ
กินครับปลากิน
ปลาปลากิน
ครับเนี่ยเข้าปากเต็มปากเลย
อ๋อเอาปลากินไอ้ไอ้ตัวนั้นเรานะ
มันไม่ได้กินครับมันเกี่ยว
จุย อ๋อโอ้โหพี่น้องโอ้ยระวัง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 ครับ
ผมต้องตัดแล้ว มันพันเหเยอะ ไปเอามีดรถ
วันนี้ได้โชคดีครับเจอช็อตเด็ดพี่น้องเนาะ มาจังหวะที่เราโชคดีมากๆครับได้เจอ
ถึงห้าไหมพี่นี่ ถึงครับ โอ้สี่พวยเลยเนาะ ไปเลยไป
โอ้สีพวย
ฮะ มีดอยู่ที่รถ
อ่ะ
เอาซิวอ้าวไหมมีซิวอ้าวจ้ะ
อะไรเชื่อ
ปลาซิวอ้าวอ่ะ
อ๋อ ไม่ไม่ได้เอาหรอกครับผมแค่นั้นแหละกินได้หมดหรอก <laughs> โอ้เนี่ยหมานจริงๆครับ เนี่ย มืออาชีพเลยครับพี่น้อง
โลห้าสิบครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่โลกว่า
สี่กิโลกว่า
เราเราชันเลย
ตัวนี้น่าจะสี่กิโลกว่าครับ ปลาบึกครับผม
ปลาอื่นก็มีนะครับปลากดก็มีครับ
ปลากดก็มีปลาบึกปลาบึกนี่
ร้อยครับ
ปลาบึกตัวโลอะไรโลร้อยเนาะ
อันนี้ปลาสวายครับ
อาจุย <laughs> ผมก็ไม่รู้ปลาบึกอย่างเดียวเลยเนี่ยปลาสวายโลเท่าไหร่พี่
ห้าสิบครับ
อ๋อสวายโลห้าสิบบาทครับ โอ้โหครับผมเนาะ ขออภัยครับที่ ไม่ทราบเนาะว่าปลาอะไรพูดอาจจะพลาดไปครับ
โอ้เยอะเลย
อันนี้ปลาสวายครับตัวประมาณสี่กิโลกว่าครับ
ไปตรงเออ หมดเลย
อันนี้ แหแล้วก็เบ็ดก็มาอยู่รวมกันแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราดูใกล้ๆครับพี่น้อง นี่ฮะปลาสวายครับผม โอ้โหครับ โอเค อืม อืม นี่ครับผม ตัวนี้เป็นปลาสวายพี่น้องเนาะขออภัยครับ เมื่อกี้ข้อมูลไม่แม่นครับเพราะว่าไม่รู้จริงๆเนาะเห็นแล้วตกใจนึกว่าจะปลาบึกครับ อ๋อ เดี๋ยวต้องหาของมาใส่กันครับเนาะเนี่ยฮะ ไปหายแล้วนะ เมื่อกี้เราก็ซื้อไปตัวหนึ่งครับปลาบึกครับสี่กิโลกว่าครับเนี่ยฮะ เอาต้องเผาเลยป่ะ ตัดเลยพี่น้องเนี่ยฮะ ได้ปลาตัวหนึ่งนี้ต้องตัดแล้วครับ <laughs> โอ้ครับตอนนี้กำลังคึกคืนครับยิ่งเย็นยิ่งพี่น้องยิ่งมาท่านผู้ชมก็เริ่มมาดูครับมาเที่ยวกันครับเนาะบรรยากาศอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงของเราครับเนาะนะฮะ พี่น้องเราก็เริ่มมาเที่ยวมาชมกันให้สนุกสนานกันไปครับเนาะเนี่ยมาดูปลามาดูคนตกปลา มาซื้อปลากลับไปทำอาหารกันครับเนาะวันนี้ เนี่ยทีมงาน ทีมงานปลาน้อยของเราก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับเริ่มหันหลังให้กับ ให้กับน้ำแล้วครับเริ่มหันพิงแล้วอ่ะ สู้ๆต่อไปนะพี่ยังมีเวลาชั่วโมงหนึ่ง ได้แล้วครับพี่น้องเอ้า ได้ไหมรอบนี้
อะไรจะต้องต้องต้องไปคุย
นี่ครับพวกเราก็ยัง สนุกสนานกันต่อครับเนาะหรือว่า สนุกสนานแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่น้องเราก็เหนื่อยเนาะอาจจะเหนื่อยครับสู้กับปลาเมื่อกี้ สู้กับปลาเหนื่อยแน่นอนเลย ตัวหนึ่งนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับกว่าจะได้แล้วก็กว่าจะขึ้นมาได้ครับ นะครับบรรยากาศช่วงเย็นครับก่อนจะห้าโมงเย็นครับกับอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงครับผมตรงนี้ประตูน้ำครับพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับเนาะ เจอกันคลิปหน้าครับ จะมาทำคลิปให้พี่น้องเห็นบรรยากาศการหาปลาของพี่น้องของพวกเราครับช่วงน้ำลดครับผมที่ประตูน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงครับนี่ฮะ ให้กำลังใจกันครับสวัสดีครับ